ถ้าเราจะทำ9ชั้นเราต้องเอาใบตองอะค่ะที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะมาเรียงกันก่อนนะคะเรียงกันให้ได้9ชั้นนะคะ9ชั้นให้กับเหมือนจริงที่เราคิดว่าเราจะทาบไปหรือเราจะใช้กับ ถ้าปลายมันยาวไปตัดทิ้งหน่อยนะคะ ให้มันได้9แถวแล้วก็ช่องไฟเท่ากับเราขึ้นของจริงนะคะ ขึ้นของจริงนะคะ โทษนะคะเนี่ยค่ะซูมมาใกล้ๆนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ชั้นแล้วนะคะ9ชั้นเนี่ยทำไมเรียงแบบนี้ทำไมเรียงเพื่อกะระยะค่ะกะระยะว่าเราทำขึ้นประกอบจริงเนี่ย เราต้องการให้อันเนี้ยมันอยู่ระดับไหนเพราะว่าเวลาเราทำคู่เนี่ยอีกต้นหนึ่งเนี่ยอีกต้นหนึ่งก็จะเท่ากันพอดีแล้วช่องไฟต้องเท่ากันนะคะขนาดใบตองที่เราฉีกต้องเท่ากันเป๊ะๆนะถ้าไม่เท่ากันเวลาเราทำเนี่ยเบงจะข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กนะคะเราก็ทาบดูนะคะนี่ค่ะดูจากด้านข้างเราก็ทาบดูพอทาบดูอย่างเงี้ยค่ะว่าเรากะระยะแล้วต้องเหลือตรงนี้ไว้หน่อยนึงแต่อันเนี้ยอาจจะสูงไปนะคะเราก็เอาอันนี้มาวัดถ้าอันแรกทำแล้วเนี่ยค่ะถ้าทำแรกอันแรกทำแล้วเนี่ยต่ำไปเราก็ขยับนี่นะคะความสูงเราต้องเช็คยอดนี่นะคะแล้วก็อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสูงเท่ากันนะคะ ก็ ขยับนะคะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ตั้งต้นทำไมต้องรัดยางสีแดงอันเป็นตำแหน่งว่า4ทิศเนี่ยค่ะ จะต้องสูงเท่ากันแล้วงานออกมาก็จะสวยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เริ่มนะคะ พอเรารู้ตำแหน่งนะคะเราก็จับใบตองนะคะเราจะทำ4ทิศนะคะ ด้านนี้นะคะแล้วก็พลิกไปด้านตรงข้ามเลยค่ะ พลิกไปด้านตรงข้าม ประกบกันนะคะประกบกันแล้วดูจากยอดนะคะดูว่าช่องไฟด้านนี้ด้านนี้เท่ากันไหมคือแบ่งตรงนี้ค่ะเหมือนคอเสื้อเนี่ยค่ะคอแหลมเนี่ยเท่ากันไหมถ้าไม่เท่าเราก็จับขยับ แล้วก็ดูตำแหน่งด้านนี้กับด้านนี้เนี่ยผ่าลงไปเนี่ยตรงไหมถ้าไม่ตรงเราก็ขยับค่ะ คือ เหมือนเครื่องหมายบวกค่ะต้องเท่ากันแล้วก็เราก็มาด้านนี้ทาบ นะคะแผ่นที่3เราก็ทาบ แล้วเราก็จับไว้ค่ะแล้วเราก็มาเอาด้านนี้ค่ะ ด้านตรงข้าม นะคะ เราก็จับทาบให้ได้ช่องไฟ ตามที่ ที่มันควรจะเป็นนะคะ ช่องไฟมุมแหลมเหมือนคอเสื้อการหยักเนี่ยทุกมุมต้องเท่ากัน มุมไหนไม่เท่ากันเราต้องขยับ พอเราทาบตรงข้ามแล้วเนี่ยเราก็มาบีบกลวยให้มันกลมนะคะ มันจะได้ตอนแรกแบนก่อนตอนที่เราจับทาบมันจะแบนนะคะ เราก็มาจับให้มันกลมค่ะ จับให้มันกลม นะคะ จับให้ดีๆค่ะ